สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้สัมภาษณ์พิเศษนะครับเราพาคุณผู้ชมมาพบกับผลิตภัณฑ์หนึ่งครับผลิตภัณฑ์ oho ซึ่งขายได้ดีบนโลกออนไลน์เหลือเกินวันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการทำยังไงให้ขายบนโลกออนไลน์แล้วได้ ราคาดีได้ผลผลิตที่ดีและก็ได้เรื่องของคุณภาพไปด้วยไปพร้อมๆกันนะครับวันนี้พี่กรณ์ของน้องๆหลายๆคนหรือว่าคุณวรากรยิ้มอยู่ประธานบริหารบริษัท oho สลิมพัฒน์จำกัดมาพูดคุยกับเรานะครับซึ่งอยู่ตรงนี้ กับทีมงานของเราแล้วด้วย วันนี้มีเรื่องราวทั้งหมดอย่างไรเป็นแบบไหนอะไรยังไงเนี่ยไปติดตามชมได้เลยครับ เอาละฮะคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับเรามาอยู่กับผู้ที่ร่วมก่อตั้งบริษัท oho สลิมพัฒน์จำกัดอีกท่านหนึ่งนะฮะหลังจากเมื่อเทปที่แล้วเนี่ยเราพูดคุยกันกับคุณปูนิ่ม แล้วก็ได้รับรู้เรื่องราวต่างๆมากมายทีเดียว วันนี้เรานั่งอยู่กับอีกหนึ่งท่านนะครับที่มีความสำคัญกับบริษัทนี้เป็นอย่างมากและก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งส่วนที่ทำให้ oho เนี่ย โด่งดังไประดับประเทศไปแล้วณตอนนี้นะครับคุณวรากรยิ้มอยู่ประธานบริหารบริษัท oho สลิมพัฒน์จำกัดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมขอเรียกสั้นๆพี่กรณ์แล้วกัน
ได้ครับ
นะครับพี่กรณ์เป็นยังไงบ้างฮะช่วงนี้ งานเยอะไหมไปไหนมาบ้าง
เยอะครับเยอะงานเยอะแล้วก็ได้ไปต่างประเทศบ่อยมากเพราะว่าเราจะมีสินค้านำเข้า หลายตัวอยู่ครับ จากประเทศเกาหลีบ้างอะไรบ้างเงี้ยครับ
ครับ เมื่อเทปที่แล้ว ได้มีโอกาสคุยกับคุณปูนิ่มไป ไขข้อสงสัยข้อสนใจต่างๆเยอะแยะมากมาย
ครับ
วันนี้ถือเป็นเกียรติมากนะครับได้สัมภาษณ์ได้นั่งคุยกับพี่กรณ์ โดยเฉพาะเรื่องของสินค้าออนไลน์ผมว่าหลายคนเนี่ยสนใจ ทำยังไงถึงโด่งดังการขายสินค้าออนไลน์ของ oho เนี่ยคืออะไรเป็นมายังไงฮะ
ครับก็ตั้งแต่ที่ เกิดปัญหาแล้วก็เราได้ ใช้ระยะเวลาประมาณ3เดือนเนี่ยนะครับที่เริ่มขายสินค้ามาตั้งแต่ประมาณปลายเดือนมกรานะครับ
ครับ
ปรากฏว่ามียอดขายเพิ่มขึ้นมาอีก เดือนละ 30% นั่นแสดงให้เห็นว่า ลูกค้าผู้บริโภคเนี่ยยังต้องการสินค้า oho อยู่และที่สำคัญ เหล่าลูกค้าเนี่ยยังให้โอกาสในการที่ให้เราได้ปรับปรุงและแก้ไขในสิ่งที่ผิดพลาดต่างๆครับผม
ครับ แล้วทีนี้เรื่องของ สินค้าออนไลน์ซึ่งเรียกว่าเป็นส่วนหนึ่งของคนในยุคปัจจุบันไปแล้ววัยรุ่นเอยผู้ใหญ่เอยใช้ทำงานด้วยสาระบันเทิงด้วยแล้วมีช่องทางอื่นอีกไหมฮะในการขาย
ครับ ช่องทางอื่นมีครับเพราะว่า4 ปีที่ผมประกอบธุรกิจมากับคุณปูนิ่มเนี่ย จะสังเกตได้ว่ามีคนที่ต้องการสินค้าเนี่ยเยอะมาก
ครับ
แต่เพียงแต่ว่าบางท่านหรือว่าบางกลุ่มเนี่ยยังเข้าไม่ถึง นี่หมายถึงว่าอาจจะซื้อของทางออนไลน์ไม่เป็นหรือว่าไม่มีเวลาที่จะมานั่ง ดูนั่งแชทนั่งเล่นเพราะต้องทำงานนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับอาจจะต้องฝากเขาซื้อ
อืม ครับ
เราก็เลยคิดว่าน่าจะมีช่องทางที่ เขาสัมผัสได้ง่ายมีวางขายตามร้านแล้วก็อาจจะ สินค้าที่ราคาที่ย่อมเยาลงมาแต่ว่าคุณภาพ เหมือนเดิม
ก็คือตอนนี้เนี่ยมีการ วางแล้วหรือเปล่าฮะ
น่าจะประมาณ อย่างช้าที่สุดนะครับน่าจะประมาณกลางเดือนหน้าเพราะว่าสินค้านี่ต้องมีการตรวจสอบคุณภาพอย่าง
ครับ
เข้มข้น
อืม
นะครับในเหมือนกับสินค้าของ oho ที่เป็นแบรนด์ใหญ่เนี่ยนะครับ
ครับ ก็คือต้องมีการตรวจสอบกันอย่างเข้มงวดเลย
ใช่ครับ เข้มงวดเลยทุกอย่างเลยครับ
อีกอย่างหนึ่งผมว่าหลายคนก็สงสัยและโดยเฉพาะเรื่องของสินค้าประเภทนี้ทั้งสุขภาพความสวยความงาม มีเยอะแยะมากมายหลายเจ้า oho เองเนี่ยขายในราคานี้ถือว่าแพงกว่าเขา
อืม
ทำไม
คือ ผมมีทฤษฎีทฤษฎีหนึ่งนะครับซึ่งผมเชื่อว่า
ครับ
มันก็ยังเป็นจริงอยู่ในทุกวันนี้ก็คือ
ครับ
ไม่มีสินค้าถูก และดีในโลกนี้แน่นอน
อืม
เพราะสินค้าที่ราคาสูงเนี่ยมันย่อมสะท้อนไปถึงคุณภาพที่เหนือกว่ามาตรฐาน และโดยเฉพาะสินค้า oho ของเราเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดส่งสินค้า แล้วก็สินค้าที่ใช้แล้วเห็นผลจริงๆ
ครับ
นะครับแล้วก็มีการดูแลหลังการขาย จะมีทีมงานคอย call out ไปหาลูกค้าว่าเป็นยังไงบ้างใช้หลังจากใช้ไปแล้ว7วันคือติดตามผลทุกอย่างซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าเป็นประเด็นที่เหนือกว่า แบรนด์อื่นๆในออนไลน์อยู่แล้วนะครับ แล้วมันก็เลยเป็นการง่ายต่อการที่ผู้บริโภคเขาจะตัดสินใจในการที่จะมาบริโภคสินค้า oho ครับผม
ที่แพงกว่านี่พี่กรณ์หมายถึงกระบวนการ ในการผลิตจากเราจนกระทั่งไปถึงมือลูกค้าหรือเปล่าแบบนั้นหรือเปล่าฮะ กระบวนการเราเยอะกว่าเขาไหม
เยอะครับเยอะมากครับ
อืม
เยอะมากเยอะเยอะกว่าเยอะเลย
อืม
ครับ
ทำให้เป็นต้นทุนที่สูงขึ้น
ใช่ครับ
แล้วอย่างนี้ถ้าถามกันจริงๆคุณภาพหรือว่ากระบวนการเราเยอะกว่าเขาขนาดนี้อย.เนี่ยรับรองหรือยังฮะ
สินค้า oho ทุกตัวนะครับ ที่ผลิตโรงงานไทยเนี่ยก็จะได้รับอย.มาตั้งแต่โรงงานแล้วนะครับ
ครับ อืม
ส่วนที่นำเข้าจากเกาหลี ก็จะได้รับอย.คือผู้นำเข้าเขาก็ขอเรียบร้อยหมดแล้วนะครับที่สำคัญที่สุดเนี่ยสินค้า oho ทุกตัวเนี่ยเราส่งเข้าไปที่แลบที่ฮ่องกงซึ่งเป็น ห้องปฏิบัติการที่ มีมาตรฐานระดับนานาชาติซึ่งหลายๆประเทศจะส่งเข้าไปที่นี่
อืม
เพื่อตรวจหาสารปนเปื้อนหรือว่าอะไรต่างๆเพื่อความมาตรฐานสูงสุดคือต้องที่ฮ่องกงเลยครับเราได้ส่งสินค้าเราไปที่นั่นทุกตัว และในขณะเดียวกัน ผมเองกำลังติดต่อกับสถาบันการศึกษาแห่งหนึ่ง
ครับ
ที่มีชื่อเสียงมาก ที่จะให้ตรวจสอบ ช่วยอีกทีหนึ่งว่า มันชัดเจนจริงไหมอะไรไหมตรงนี้เพื่อความปลอดภัยของผู้บริโภคล้วนๆเลยครับตรงนี้ครับแล้วตรงนี้ผมจะแจ้งให้ทราบดีว่าที่ไหน
อืม
ครับ
แสดงว่าเข้มข้นมากขึ้น
เข้มข้นครับ
วางมาตรฐานแบบนี้เนี่ย รวมไปถึงผู้บริโภคด้วย
ครับผม
คิดว่าไปถึงผู้บริโภคเนี่ยจะต้องมีอะไรเพิ่มเติมไหมฮะ หมายถึงทั้ง การประกันคุณภาพ การประกัน สุขภาพของผู้กินเรามีอะไรเพิ่มเติมไหม
อ๋อมีครับผม คือหลายๆคนหลายๆท่านเนี่ยเคยบอก ได้ยินว่าเฮ้ยสินค้า oho มีประกัน ชีวิตมีนู่นมีนี่คือผมต้องขออนุญาตเรียนตรงนี้เลยว่าอย่าไปเรียกว่าประกันชีวิตเลยครับเรียกซะว่ามันเป็นการประกันสินค้าประกันสุขภาพของท่านที่
ครับ อืม
หลังจากถ้าท่านบริโภคสินค้าเราไปแล้วเนี่ยแล้วเกิดเหตุอันเฉียบพลันตรงนั้นเนี่ย นะครับอย่างสินค้าที่มาจากเกาหลี
ครับ
ก็จะมีประกันของซัมซุง
อืม
ติดมาพร้อมกับตัว Product เลย นะครับก็อยู่ที่500ล้านวอน ก็เป็นเงินไทยก็ประมาณ15ล้านบาท
ครับ
ส่วนสินค้าที่ผลิตในโรงงานไทย จะมีของบริษัทเจ้าพระยาประกันภัยอยู่ในวงเงิน10ล้านบาทนั่นหมายถึงว่าเมื่อ จะใช้ไปแล้วจะทานไปแล้วหรืออะไรต่างๆเนี่ยแล้วเกิดเหตุเฉียบพลันตรงนั้น จะมีตรงนี้เข้ามาดูแลท่าน นั่นแต่จริงๆแล้วมันเป็นการแสดงให้เห็นถึง
อืม
ความมีมาตรฐานมากกว่าครับว่าถ้าสินค้าไม่ปลอดภัยจริงหรือว่าอะไรจริงๆนะ
ครับ
ประกันก็คง ไม่กล้าเข้ามาดูแลตรงนี้ถูกไหมฮะ
อืมถูกครับ
ครับผม
ถือว่าเป็นการการันตีคุณภาพของสินค้าเราด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับผม
อืมทีนี้ได้ยินแบบนี้ผมว่าหลายคนเนี่ยเริ่มสนใจตัวผมเองบางครั้งมานั่งคิดเออ คุณภาพขนาดนี้กล้าการันตีขนาดนี้มีทั้งประกันชีวิตให้
ครับ
ตัวแทนจำหน่ายเนี่ยตอนนี้ก็เยอะแยะมากมายยังเปิดอยู่ไหมฮะยังเปิดรับอยู่ไหม
คือผมกับคุณปูนิ่มเองเนี่ยตระหนักถึงในเรื่องของโอกาสเสมอ
ครับ
นะครับซึ่งการเปิดโอกาสในการรับตัวแทนเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ ละเอียดอ่อนมากสำหรับผมนะครับในการที่เราจะพลิกชีวิตของใครสักคนหนึ่งซึ่งมีตัวแทนหลายๆท่านเนี่ย จากชีวิตติดลบมานะครับไม่ คือลบเลยอ่ะไม่ใช่ศูนย์อ่ะเลยศูนย์ไปอ่ะ
ครับ
อุณหภูมิก็ติดลบอะฮะประมาณนั้นนะฮะ
อ่า
แต่กลับพลิกชีวิตขึ้นมาเป็นคนที่มีฐานะร่ำรวยและสามารถเลี้ยงครอบครัวได้ ซึ่งผมกับคุณนิ่มเองก็เหมือนกันนะครับเราเริ่มธุรกิจมาจาก ติดลบ ดังนั้นเนี่ยวันนี้โอกาสที่เราจะเปิดให้เนี่ยเราไม่หยุดแน่นอน แต่มันจะมี ช่องทางอีกหลายๆช่องทางสำหรับอย่างบางท่านอาจจะคิดว่า เฮ้ยฉันไม่เป็น เรื่อง
ขายไม่เป็น
ขายไม่เป็นทางออนไลน์ฉันจะทำยังไงได้ผมจะมีแบบระบบผ่านตัวแทนหรืออะไรต่างๆร้านค้าย่อย ใน ห้างสรรพสินค้าก็มีและมีคือทุกคนสามารถเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของ oho ได้แต่ให้รอฟัง ข่าวครับเดี๋ยวผมจะแจ้งให้ทราบเป็นระยะระยะ
อืม
ครับ
ก็คือรูปแบบในการขายในออนไลน์เนี่ยไม่ใช่มีแค่รูปแบบเดียวใช่ไหมฮะ
ครับผม
พี่กรณ์เองก็วางรูปแบบเอาไว้เยอะแยะมากมาย
ใช่ครับ ใช่ครับ
คนที่ขายไม่เป็นเลยไม่เคยเป็นแม่ค้าขายได้
ขายได้ครับ เดี๋ยวเราจะมีทีมงานจะมีสอนมีเทรนให้
อืม
ทุกอย่างครับผม
อืมการันตีได้นะครับ ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญก็คือ เราพูดคุยกันขนาดนี้การันตีเรื่องสินค้ากันขนาดนี้ วางขายเมื่อไหร่ที่ไหนยังไงบ้างฮะ ตอนนี้
ตอนนี้นะครับก็ ด้วยความที่สินค้าของ oho ทุกตัวเนี่ยอย่างที่ผมเรียนให้ทราบเมื่อกี้ว่า
ครับ
มาตรฐานการตรวจสอบเนี่ยต้องเข้มงวดมาก
ครับ
เพราะนั้นคือไม่ว่าจะเป็นสินค้าราคาสูงหรือราคากลางหรือราคาต่ำ แต่มาตรฐานของสินค้าต้องอยู่มาตรฐานเดียวกันเพราะนั้นเราส่งไปที่สถาบันเหมือนกันหมด ดังนั้นมันอาจจะช้านิดนึงแต่ก็อย่างไวสุดนะครับอาจจะปลายพฤษภานี้ อย่างช้าสุดอาจจะกลางเดือนหน้า
ปลายเดือนนี้เอง
ครับ
20 วัน
ครับเพราะว่าเราดำเนินการมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ก็จะมีจะผ่านตัวแทนทั่วไปจะมีตาม ร้านค้าจะมีอะไรต่างๆคือจะช่องทางในการจำหน่ายจะเยอะขึ้นง่ายขึ้นแล้วลูกค้าก็จะ สัมผัสได้มากขึ้นครับ
เคยนับจำนวนไหมครับพี่กรณ์ว่าตัวแทนจำหน่ายทั้งประเทศตอนนี้เนี่ยเท่าไหร่ยังไง
ตอนนี้น่าจะประมาณ 2,000 ขึ้น ครับ
เยอะมากนะฮะ
ครับ
เยอะมาก อืม ทีนี้เรื่องของแน่นอนฮะว่าสินค้าเนี่ยขายดีมาก แล้วก็เป็นที่ยอมรับในตลาดแล้ว วัยรุ่นเองเนี่ยซึ่งเป็นผมคิดว่าน่าจะเป็นกลุ่มลูกค้าเป้าหมายเลยหรือเปล่าฮะ ใช่ไหมฮะ
กลุ่มเป้าหมายเนี่ยครับคือในการโดยเฉพาะเราจำหน่ายเกี่ยวกับพวกกลุ่มอาหารเสริมเลยครับ
ครับ
ถ้าวัยรุ่นถ้าอายุเกิน18ปีขึ้นไปจริงๆเนี่ย20ปีขึ้นไปเนี่ย เราถึงจะแนะนำให้เขาใช้
อืม
อย่าง ง่ายๆก็คืออย่างสมมติว่ากลุ่มตัว ลดน้ำหนักหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยครับ
ครับ
บางทีมีลูกค้าโทรมาเจอกับผมเองเลยบอกว่าพี่หนูอายุ18ปีอะไรอย่างเงี้ยคือ ตัวหนูไม่อ้วนแต่ขาหนูใหญ่เราก็จะแนะนำเขาบอกว่าน้องพี่แนะนำให้น้อง ไปเดินบนลู่วิ่งวันละชั่วโมงซึ่งระบบเผาผลาญเขายังดีอยู่ไม่จำเป็นต้องใช้สินค้าหรือว่าอะไรต่างๆคือวันนี้การขายเนี่ยคุณภาพมันต้องคู่ไปกับคุณธรรม
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มวัยรุ่นทั้งหมดเนี่ยถามว่าใช่เป้าหมายไหมก็ไม่ทั้งหมดเพราะว่าสินค้าที่เรานำเข้ามาจำหน่ายตอนนี้
อืม
แทบทุกเพศทุกวัย
ครับ
แต่ให้ขึ้นอยู่กับ ความเหมาะสม เราจะมีผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านให้คำตอบในเรื่องของ product เหล่านี้กับกลุ่มลูกค้าในทุกๆกลุ่มครับ
อืม คุณภาพคู่คุณธรรม
ครับผม
อืม อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เรื่องของการจำหน่ายสินค้าเนี่ยมากมายแล้วก็ชื่อเสียงโด่งดังขนาดนี้ ทาง oho เองเนี่ย ให้อะไรคืนสู่สังคมบ้าง
ให้อะไรคืนสู่สังคมบ้าง ครับ ก็อย่างที่เรียนให้ทราบครับผมเองกับปูนิ่มเนี่ยเริ่มธุรกิจมาจากศูนย์เพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าโอกาสเนี่ยมันคือสำคัญที่สุด ในหลายๆสิ่งในหลายๆภาคส่วนที่เราได้เข้าไปยื่นมือเข้าไปช่วยแต่ เราไม่ได้บอกว่า เราไปทำนู้นทำนี้มา เพื่อตอบแทนสังคมแล้วนะเราทำมานานแล้วครับแต่เท่าที่จะเห็นเป็นข่าวอยู่ก็อาจจะ ตอนที่น้องคนหนึ่งที่บ้านโดนไฟไหม้ใช่ไหมครับแล้วก็ เราก็ให้ทุนการศึกษาส่งเรียนจนจบแล้วก็จบมาให้มาทำงานกับเราเพื่อจะสอนวิธีการให้เขา หาเงินใช้ให้เป็นด้วยน้ำพักน้ำแรงของเขาเราก็ยินดีต้อนรับ นะครับแล้วก็ อีกส่วนหนึ่งที่ไวๆนี้เองที่ได้ไปบริจาคเครื่องช่วยหายใจให้กับโรงพยาบาลมน.มหาลัยนเรศวร
อืมครับ
นะครับซึ่งตรงนี้แล้วก็จะมี โรงทาน ในศาลเจ้าบ้างอะไรบ้างเนี่ยซึ่งเราจะทำกันอยู่เป็นกิจวัตรอยู่แล้วแต่ว่าบางอย่างเราก็ไม่ได้บอกให้ใครทราบเพราะว่านโยบายของเราชัดเจนครับว่าเราจะ
อืม
คืนกำไรสู่สังคม เพราะเราคือคนพิษณุโลก ยังมีอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งผมอยากจะ เข้าไปให้โอกาสกับเขา
ใครครับ
ก็คือ ในกลุ่มที่เขาได้รับโอกาสน้อยมากที่สุดเลยคือพวกผู้ต้องขังในเรือนจำที่กำลังจะพ้นโทษออกมา
อืม
เรามีโครงการว่าจะ เข้าไปช่วยเหลือหรือไปแนะนำให้เขาแบบไม่ต้องกลับไปทำผิดซ้ำๆอีกอะไรอีกก็คือถ้าเราไม่เปิดโอกาสตรงนี้ให้ผมคิดว่าอย่างน้อยเนี่ยเราเป็นส่วนหนึ่งตรงเนี้ย ที่จะทำให้เขาได้มีโอกาสดีๆสักเสี้ยวหนึ่งในชีวิตของเขาเนี่ย คนที่รอเขาอยู่ข้างหลังก็จะมีความ ตื้นตันใจแล้วก็ภูมิใจอย่างน้อยเขาก็ ยังได้ทำในสิ่งที่ดีๆบ้างถูกต้องไหมฮะ ตรงนี้เรากำลังคิดอยู่แล้วก็ดำเนินการอยู่
อืม
กำลังติดต่อประสานงานอยู่
ครับ
เพราะผมกับปูนิ่มเนี่ย คิดเสมอว่า ผมเป็นคนพิษณุโลก วันนี้ถ้าเราตอบแทนอะไรได้ให้กับแผ่นดินเกิดของเราเราจะทำ เราจะไม่หนีไปไหนเราจะอยู่ที่พิษณุโลกเพื่อสร้างโอกาสและรายได้ให้กับ คนพิษณุโลกและก็ ผืนแผ่นดินเกิดของเราครับ
วันนี้ก็หอมปากหอมคอแล้วกันนะครับพี่กรณ์
ครับผม
แล้วก็ ผมว่านะครับการทำธุรกิจเนี่ย คุณภาพควบคู่กับคุณธรรมเหมือนที่พี่กรณ์พูดเอาไว้เนี่ย สุดยอดจริงๆนะครับพี่กรณ์พูดอะไรฝากไปถึงชาวพิษณุโลกแล้วก็ชาวคนไทยสักหน่อยแล้วกันเนาะผ่านไปยังรายการตอนนี้เลยครับ
ได้ครับ ครับผม ก็อยากจะฝากบอก พี่น้องชาวพิษณุโลกนะครับว่า oho ยัง พร้อมที่จะเปิดโอกาสให้กับทุกๆคนเสมอโดยเฉพาะคนพิษณุโลกเราจะ ดูแลกันได้เป็นพิเศษเลยเพราะว่าเราอยู่ใกล้นะครับส่วนต่างจังหวัดหรืออะไรต่างๆก็อย่าไปคิดว่า จะไม่มีโอกาสนะครับมีโอกาสครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะสัญจร ถ้ามีตัวแทนที่ไหนเยอะตรงไหนหรืออะไรตรงไหนเนี่ยผมจะเป็นคนที่สัญจรไปกับพร้อมทีมงานเพื่อไปให้ความรู้แล้วก็ให้เขาทำงานให้เป็น ครับ
โอเคครับวันนี้ขอบคุณพี่กรณ์มากเลยนะครับมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการทำธุรกิจ สินค้าออนไลน์
ครับผม
ขอบพระคุณอย่างสูงครับ
ครับขอบคุณครับ